ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday 2 นะครับ กับการทดสอบ skill สาย Stealth นะครับ ซึ่งเป็นสายแรกที่ผมทำให้หลังจากที่ มีการเปลี่ยน skill อย่างหนักหน่วงในอัปเดต 100 นะครับ เดิมทีผมคิดว่าลักษณะของการ Stealth จะไม่เปลี่ยนมากนัก แต่พอได้ลองจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันก็ เปลี่ยนพอสมควร แต่ว่าเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น คือเราสามารถ โซโล่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วง่ายขึ้นมากเลยจริงๆ เพราะงั้น เนี่ย
Look out, guard.
เนื่องจากนี่เป็นสายแรกนะครับผมก็เลยมาอัดเสียงที่หลังก็คือเสียงพูดนะ หลังจากที่เล่น ใน ด่านนั้นจบไปแล้วนะ
Time to earn me some money.
เพราะว่าผมเล่นซ้ำหลายรอบมาก เวลาที่ผมทำ skill ในสายของ Stealth เนี่ยมันมี ความละเอียดอ่อนค่อนข้างเยอะนะ
I can't hear you, but if you can hear me, we're all good.
ครับ มันเลยกลายเป็นว่าพอผมเล่นปุ๊บ พอเล่นจบคือมันเล่นผ่านอยู่แล้วแหละด่านแบงค์เนี่ยมันเล่นไม่ยากนะครับ พอเล่นจบปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะ ก็ต้องออกมาแก้ครับ ซึ่งผม อัดแล้วลบแล้วก็ทำใหม่อย่างเงี้ยซ้ำๆอยู่ประมาณ 4-5 รอบนะครับ ซึ่งรอบสุดท้ายที่ผมทำออกมาแล้วรู้สึกว่ามันโอเคแล้วล่ะ น่าจะไม่ได้มากกว่านี้แล้ว ก็คือรอบที่เห็นนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องมาเสียงทีหลังนะครับ เจ้า2ตัวที่ผมจับตรงนี้เป็น achievement นะครับ ซึ่งสามารถทำกันได้นะครับ ก็ จับมันมัดแล้วก็เอาไปไว้ใกล้ๆกับรถตู้ที่เป็นทางออกนะครับ
Down! On the ground!
โดยสายที่ ผมกำลังเล่นให้ดูอยู่นี้เนี่ยสามารถทำได้แทบจะทุกอย่างที่ผมต้องการให้มันทำได้เลยในอดีตนะครับ
Get down on the ground! We're fine.
มันสามารถใช้เลื่อยได้อยู่แล้วนะครับ
Probably shouldn't have had that sushi I found in the fridge.
ทุกสาย สามารถใช้เลื่อยได้ตอนนี้นะครับ มันสามารถใช้เสียงในการควบคุมประชาชนได้นะครับ
<laughs>
ก็คือจะเหมือนกับ Control Freak อันเก่านะครับ สามารถพก Equipment ได้ 2 รูปแบบนะครับ ซึ่งในด่านนี้เนี่ยผมพก ECM Jammer เป็นหลัก แล้วก็พกกระเป๋ากระสุนเป็นรอง เพราะผมเอาเลื่อยแบบเสียงดังมานะครับ สามารถใช้ ECM Jammer เพื่อเปิดประตูที่ต้องใช้คีย์การ์ดได้
Follow me!
สามารถซื้อ Asset พวก Body Bag ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันฟังดูครบถ้วนมากๆ ผมคิดไม่ออกแล้วว่ามันจะมีอะไรที่ผมต้องการอีกนะ เคลื่อนที่ได้เร็วครับ เคลื่อนที่ได้เงียบครับ Concealment เยอะนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ผมสามารถพกequipment ได้ 2 แบบนะครับ รวมถึงผมสามารถใช้ Asset ได้ด้วย นั่นหมายความว่าตอนที่ผมเล่นจริงๆเนี่ย มันแทบจะเหมือนกับผมสามารถ ใช้asset ไม่ใช่สิ ผมสามารถถือ equipment ได้ 3 อย่างเลยในความรู้สึกผมนะครับ
Sorry, Control.
ยกตัวอย่างเช่นผม อาจจะพก
Thought I saw a masked gunman.
jammer เพื่อเปิดประตูหรือว่าเพื่อตัดสัญญาณนะครับ
It was just a cat.
ในขณะเดียวกันผมก็พก ไอเทมที่เป็นของรองลงมานะครับ เป็นกระเป๋ากระสุนเพื่อใช้เลื่อยนะครับ แล้วก็ยังสามารถซื้อ asset ที่เป็น body bag ได้ในด่านนั้นด้วยเช่นกัน
Don't worry about it, Control.
เพราะ งั้นเนี่ย
Just the chili jalapenos I had for lunch.
ผมจะ มีเกือบทุกอย่างที่ต้องใช้ในการ
<laughs>
stealth ในทุกๆด่านเลยก็ว่าได้ แต่ว่าภาพที่เพื่อนเห็นอยู่นี้ในด่านแบงค์นี้นะครับ เป็นด่านที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างโชคดีก็คือสามารถจัดการการ์ดได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะงั้นแต่ว่าอย่างที่บอกว่านี่เป็นการทดสอบ skill ให้ดูนะ เพราะงั้นไม่จำเป็นจะต้องเล่นในลักษณะที่ยากนะครับ เราแค่จะดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มันยากหรือว่าง่ายแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ถ้าผมนับไม่ผิดรู้สึกว่าจะเหลือการ์ดแค่คนเดียวที่ผมยังไม่ได้ยิงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมก็จะเริ่มเจาะสว่านเลยแล้วก็ปิดด้านหลังเลย เพราะว่าประตูของตู้เซฟมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราค่อยไปจัดการกับตัวสุดท้ายทีหลังนั่นเอง แล้วก็สว่านเป็นสว่านแบบเงียบด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยในบางด่านที่อาจจะจำเป็นต้องให้มันเงียบ เช่น ตอนนี้ผมคิดไม่ออกว่ามีด่านไหนบ้างที่สว่านต้องเงียบนะครับ มันสว่านเงียบก็จะเป็นน้อยลงนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า skill มันอยู่ tier 1ถ้าผมจะไม่ผิด tier 1 tier 2ประมาณนี้นะครับ ใช้แต้มน้อยมากๆ ก็เลยเอาติดมาด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีความจำเป็นน้อยลงมากก็เพราะว่าสว่านไม่ใช่ เพราะว่าเลื่อยนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเลื่อยแบบเงียบ ซึ่งในบางด่านเท่านั้นที่สามารถใช้ได้นะครับ ส่วนด่านไหนที่ใช้ไม่ได้ก็ใช้สว่านเงียบไปนะครับ ถือว่าเป็นแผนสำรอง สำหรับสายนี้ครับ Cable Tie จะมีสูงสุดด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ด้วยอัปเดตใหม่ของตอนนี้นะครับ อัปเดต 100 เนี่ย ผมสามารถหา Cable Tie เพิ่มได้จากการเก็บกระสุนที่ drop นะครับ เพราะงั้น เราจะสามารถจับตัวประกันได้มากกว่าจำนวน tie ที่เรามีในตอนเริ่มนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้การ stealth นั้นง่ายขึ้นมาอีก ผมไม่เข้าใจว่าทำไม Overkill ถึงปรับการ stealth ให้ง่ายลงขนาดนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าคนสนใจการ stealth น้อยลงหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ แต่ ก็ดีครับ มันง่ายขึ้น มันก็ง่ายสำหรับผมด้วยนั่นแหละนะ เอาล่ะ ตอนนี้ตู้เซฟสว่านอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะเตรียมตัวสำหรับการปิดธนาคารทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังมองหาประชาชน เพราะว่าถ้าหากว่าประชาชนอยู่ไกลมากๆ มันอาจจะทำแผนผมเสียได้นะครับ ตรงนั้นเดินมา1คน เราก็จะรอให้มันเดินมา แล้วก็จับมัน โยนเข้าไปในซอยนั่นแหละ
On the ground. Get down. On me. On the ground. On the ground.
โอเค นี่คือประชาชนทั้งหมดที่ผมต้องการจะจับแล้วนะครับ เพราะว่า น่าจะมีอีกคนนึงซึ่งน่าจะอยู่ตรงม้านั่งนะครับ เป็นปกติอยู่แล้วนะ ทีนี้พอผมซ่อมสว่านเสร็จเราก็จะเริ่มทำการทดสอบนะครับว่าเราสามารถ ปิดธนาคารด้วยเลื่อยได้ง่ายหรือว่ายากแค่ไหนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นผลของ skill ถ้าหากว่าใครไม่ได้อัพมาจะไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็คือการใช้เสียงในการขู่นั่นเอง จะเห็นว่าพอผมใช้เลื่อยที่มีเสียงดังปุ๊บเนี่ยทุกคนจะนอนหมดเลย เพราะว่ามันนับว่าเป็นหนึ่งในเสียงดังที่สามารถขู่ประชาชนได้เช่นกัน ก็เลยกลายเป็นว่าผมสามารถทำเสียงดังได้โดยที่ไม่ต้อง เขาเรียกอะไร ไม่ต้องเสียกระสุนนะครับ ทีนี้ตู้เอทีเอ็มข้างหน้าครับ มันจะสามารถเปิดได้ 2 วิธีสำหรับสายนี้นะครับ 1 คือใช้ jammer ที่ทำให้ดูนะครับ 2 ก็คือใช้เลื่อยนะครับในการเปิดตู้ อันนี้ผมทำให้ดูเพราะว่าอยากจะให้รู้สำหรับคนที่ ไม่รู้ว่าจะเปิดตู้นี้ด้วยเลื่อยยังไงนะครับ ก็ทำตามนี้นะ แต่ว่าสำหรับใครที่มี jammer เหลือนะครับ เหมือนกับที่ผมเล่นรอบนี้เนี่ย ก็สามารถใช้ jammer เปิดได้ทั้ง2ตู้ เพราะว่า jammer ก็คงไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่นแล้วนะครับ
Don't move!
เอาล่ะ ทีนี้ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับ เราก็จะรอให้สว่านนี้เจาะตู้เซฟจนเสร็จนั่นเอง เอาล่ะ โอเค ผมขอข้ามมาตอนที่เปิดตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอขนเงินเสร็จครับ เราจะมาดูกันว่าด้วยความสามารถประมาณนี้นะครับ เราจะสามารถ เปิด ตู้ฝากของตู้ deposit นะครับ ได้มากหรือว่าน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถามว่ามันมากถึงกับเปิดได้หมดไหม แน่นอนว่าไม่นะครับ นี่ไม่ใช่สายที่สร้างมาเพื่อที่จะใช้เลื่อยโดยเฉพาะนะครับ ก็คือมีกระเป๋ากระสุนไม่พอนะครับ รวมถึงเลื่อยก็มี damage ไม่พอด้วยเช่นกันไม่ได้อัพในสายของ Berserker มานะครับ เพราะงั้นมันก็จะได้ในปริมาณหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าไม่ขี้เหร่สำหรับการที่มาบุกคนเดียวนะครับ ตอนนี้ผมเปิดตู้ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ผมเหลือ ใบเลื่อยอยู่ 15 แต้มนะครับ ซึ่งจริงๆมันสามารถ ผมคิดว่าผมสามารถเปิดได้อีก1ตู้นะครับ ก็คือจิ้มอีก2ครั้ง แต่ผมเลือกที่จะไม่จิ้มนะครับ เนื่องจากว่าสำหรับใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองยังเล่นไม่คล่องในการควบคุมประชาชนนะครับ แนะนำว่าให้เก็บเลื่อยเอาไว้ครับ เพื่อที่จะส่งเสียงดัง เพราะว่าถ้าหากว่าใบเลื่อยขึ้นเป็น0เมื่อไหร่นะครับ เราจะไม่สามารถ ทำเสียงดังจากเลื่อยได้นะครับ ซึ่งนั่นทำให้เราต้องใช้การเดินสั่งแทนสำหรับใครที่ไม่คล่องก็เก็บใบเลื่อยไว้จะเล่นง่ายกว่า จบนะครับสำหรับการทดสอบ skill สาย Pure Stealth หลังอัปเดต 100 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าผมอัพอะไรบ้างครับ เราก็สามารถทำอะไรได้บ้างแบบเต็มๆนะครับ เพราะ มันอาจจะมีความสามารถบางอย่างที่ยังไม่ได้เห็นในคลิปนี้ เพราะว่า skill 1สายไม่สามารถทดสอบด้วยได้ด่าน1ด่านแล้วรู้ครบทุกอย่างนะครับ เพราะงั้นก็ติดตามดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปอธิบาย skill ของสาย Pure Stealth หลังอัปเดต 100 เนาะสุดท้ายก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับอย่าลืมไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มก็ขอให้คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะครับผมกลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ผมจะเปิดต่อไปจนกว่าจะ Stealth จบนะครับเพื่อใครอยากดูจนจบก็สามารถดูได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Okay, we can leave now. But try take it all if you can.
Stay still! I got it! Fucking textbook exam.